เอาแบบฟันธงเลยนะ
อืม ค่ะ
พรุ่งนี้ ceiling ที่สามอย่าตาม
จริง อันนี้นี่นะก็มองว่าไม่ต่างคือ
เออพรุ่งนี้ ceiling ที่สามอย่าตามไม่ใช่หุ้นไม่ดีนะ
ค่ะ
หุ้นดีแต่มันช้าไปแล้ว
นี่นาเลยมองว่าไปดูอีกตัวที่เขาคุยกันไหม อี เอ ไหม หรือว่าเป็น Next เพราะว่าหนึ่งในบริษัทที่ทางด้าน เอ ซี ไปซื้อลงทุนนะคะ ไว้เนี่ยคือธุรกิจที่เป็นต่อรถเมล์ไฟฟ้า ซึ่งมันก็ไปเชื่อมกับตัว Next ด้วยนะคุณเอก
ใช่แต่ อี เอ กับกับ Next เนี่ยก็ต้องดูตัวธุรกิจเขาที่แท้จริงไงคือถ้าถามผมนะตอนนี้คือหุ้นข่าวดีแต่ข่าวดีจบไปแล้วนี่เห็นไหม
อ๋อค่ะ
ceiling ขาดพรุ่งนี้อาจอาจจะขึ้นอีก
จริงอ่าจริง
ceiling หนึ่งหรือว่าเกือบเกือบ ceiling หนึ่ง
อ่าค่ะแต่แต่ต้องเร็วนะ เพราะเปิดมามัน ceiling เลยยากยาก
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้ผมเสนอหุ้นตัวใหม่ตัวหนึ่งก็แล้วกันเวลาเราน้อยเวลาหมดละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมฝากหุ้นตัวหนึ่งก็แล้วกันคือตัวตลาดผมยังคิดเหมือนเดิมนะธีมที่ผมเล่นนะครับก็คือเรื่องของการเปิดเมืองจำได้ไหม
อ่าค่ะยังอยู่นะ
อ่าโรงแรมมานะครับเดี๋ยวโรงพยาบาลมาอีกตอนนี้เพิ่งเริ่มนะครับแต่ผมไม่เชียร์หุ้นตัวเดิม
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ อ๋อค่ะ
โรงแรมโรงพยาบาลนี่เชียร์หมดละเชียร์มาสองอาทิตย์ละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมบอกเลยโรงพยาบาลที่ขึ้นวันนี้เพิ่งเริ่มครับ
อืม
วันนี้ฝากหุ้นตัวหนึ่งเป็นลักษณะเก็งกำไรเพราะพื้นฐานยังเปราะบางให้เล่นสั้นๆเพราะตลาดมันไม่ไปไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมฝากจัสมินถามว่าทำไมฝากจัสมินเป็นการเล่นส่วนต่างของราคาเฉยๆ
Yes อืม ค่ะ
นะครับราคาที่น่าเก็งกำไรอยู่แถวนี้แหละครับสองบาทแปดสิบแปดจะต่ำกว่าสองบาทแปดสิบสี่นะครับเป้าหมายรอบนี้กลับไปสามบาทแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าในข่าวสารที่ออกมาหรือในสถานการณ์ของบริษัทที่ออกมาจะเป็นยังไงต่อไปครับ
อืม ค่ะ แจ๊สนี่ก็ต้องบอกว่าตามพี่เอกเลยนะคะ เก็งกำไรนะคะ เพราะว่าธุรกิจนี้ยังดูแล้วสุ่มเสี่ยงก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะคะตามกระแสข่าว
อ่า